วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางทันทิตาบุญยมณีกุล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ สอง จังหวัดราชบุรี มอบหมายให้ นายสุภสิทธิ์ศิลปสิทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรี และสำนักงานเกษตรอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมจัดกระบวนการเรียนรู้กระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดการเรียนรู้กระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร กิจกรรมประกอบด้วย การบรรยายให้ความรู้ การจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกร การฝึกปฏิบัติ ขั้นตอนการประชุมสภายุวเกษตรกร ให้แก่สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร ที่ปรึกษายุวเกษตรกร และเจ้าหน้าที่ระดับอำเภอ รวมทั้งติดตามการดำเนินงาน กลุ่มย่อย และงานกลุ่มรวม ณ โรงเรียน วัดกกเต็น ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี